สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ทุกช่องทางทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะของ Smart Play Only นะคะ วันนี้นะคะจ๋านะคะผู้ฝึกสอนแอโรบิกโยคะ แล้วก็ Body Weight นะคะ และ Weight Training นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาแนะนำทุกๆคนนะคะ ให้รู้จักกับอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ชื่อแทรมโพลีนนะคะแทรมโพลีนเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ทุกคนสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถที่จะยกเคลื่อนย้าย move ไปวางณจุดที่ไหนของบ้านก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือว่าห้องเด็กเล่นนะคะ ก็เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับสถานที่นั้นๆนะคะ โดยที่ตั้งบนพื้นราบนะคะ บางเครื่องก็สามารถที่พับเก็บได้วางแนบกับกำแพงได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจ๋าแนะนำเครื่องของจ๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวจ๋าเล่นให้ดูบางท่า แล้วสุดท้ายเราก็จะเล่นแล้วก็เต้นพร้อมกันประกอบเพลงนะคะ อ่าดูนะคะเครื่องของจ๋านะคะ ชื่อชื่อรุ่นอะไรนะคะ คุณแม็กคะชื่อรุ่น
ซุปเปอร์บาว
Super Bounce นะคะ Super Bounce คือมัน bounce แบบซูเปอร์นะคะ แบบว่ามัน bounce มันเด้งได้เด้งดึงได้นุ่มเท้า แล้วก็ save ข้อต่อได้อย่างดีนะคะ ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ แต่มัน safe มากเลยนะคะ เวลาเราย่อเรากระโดดนะคะ สามารถที่จะจับ handle หรือ free hand ก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ โอเคนะคะ โอเคจ๋าผ่านไปที่เครื่องของครูโนรีเลยค่ะ รุ่นอะไรคะ
รุ่น Super Bounce ค่ะ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ ก็ยืดหยุ่นเหมือนกันกับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นโปรนะคะ ซึ่งพับขาได้ แต่รุ่นนี้พับขาไม่ได้
ลองเด้งให้ดูหน่อย ลองเด้งให้ดูหน่อย
ให้ดูค่ะ
ว้าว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 นะคะ
ได้ให้ดูค่ะแฮร์ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ได้ทุกท่าเลยค่ะ
นางแบบของเรานะคะ อายุไม่ใช่น้อยนะคะ ดิฉันห้าสิบค่ะ คุณพี่ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
<laughs> อ่ามาทางนี้นะคะ ครูตุ๊กนะคะ เดี๋ยวครูตุ๊กแนะนำรุ่น
Super Bungee เกรดเอเกรดเอค่ะ
นา Super Bungee นะคะ ขอดูท่าหน่อยค่ะ ดูท่า Super Bungee เกรดเอ
อันนี้เราได้ทั้งเตะทั้งต่อย step kick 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 step kick หนึ่งสองสามคิกโอ้โหราคาเบาๆค่ะ
นี่ ยุบยุบ เอ อนะคะ อ่าฮะ เบาแค่ไหนคะ
สองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ชอบรุ่นไหนตัวไหนคนไหนนะคะ ก็เลือกไปได้เลยค่ะ <laughs> ต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะคุณแม็ก
ของแม็กเองนะคะก็คือรุ่น Super Bungee เกรดเยอรมันนะครับสี่
ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง
ตัวนี้หรอ เด้งฟินเวอ
เด้งฟินเวอร์
ร์นะคะแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บา
โอ้น่าสนใจ
ท
อ่ะหมื่นเจ็ดเองอ่ะ อยากได้รุ่นนี้นะคะ
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อคนด้วย <laughs> แถมคน
พับขาได้ด้วย
พับขาได้ด้วยนะคะ
อัพขาได้ด้วย สีสดใสกว่าเพื่อนเลยค่ะตัวนี้นะคะ เลยไว้ตรงกลางนะคะ อ่าตัวสุดท้ายของเราเลยค่ะวันนี้
ค่ะของสันค่ะ Super Bungee วง สี่สิบสี่ นะคะ ราคาเบาสุดค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ค่ะ
เย
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย โอ้สีฟ้าใครถูกโฉลกกับสีฟ้านะคะ
้
จัดเลยนะคะ คนก็สวยนะคะ คนก็อายุไม่ใช่น้อยนะคะ พวกเรานี่นะคะห้าสิบอัพทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปจ๋าจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักวิธีการเล่นอย่างถูกต้องและไม่บาดเจ็บนะคะ ใช้เวลาสั้นๆนะคะ ใช้เวลาสั้นๆ แต่คุณจะ burn ได้เต็มที่ และขอแนะนำว่าให้ออกแรงในส่วนที่คุณทำได้ในเลเวลของคุณนะคะไม่ต้องตามจ๋าทุกท่าหรือไม่ต้องตามเทรนเนอร์ทุกคนทุกท่านะคะเอาเท่าที่แรงเราไหวสมมุติว่าจ๋ากระโดดแรงมากเลยโอ้โหครูครูแยกขาอย่างง้นอย่างนี้ฉันจะแยกตามถ้าเราแยกไม่ได้เราก็แค่สมมุติว่าฉันแยกสมมติสมมติอย่างนี้ก็ได้นะคะให้เราขยับ movement อย่างต่อเนื่องนะคะโอเคเราจะเปิดเพลงกันเลยนะคะเดี๋ยวขอเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงให้ฟังสนุกสนุกด้วยกัน มา มาท่าที่หนึ่งค่ะทุกคน ถ้าผู้สูงวัยหน่อยก็ขอให้จับที่จับนะคะหรือถ้าใครสามารถปล่อยมือได้ก็ปล่อยนะคะย่อเข่าลงไปยืนแยกเท้ากว้างเท่าช่วงไหล่แล้วเปิดปึ๊บ ปึ๊บ ทิ้งน้ำหนักลงที่หัวเข่าย่อสะโพกลงใครปล่อยมือได้ปล่อยมือปล่อยมือได้ปล่อยมือเหวี่ยง มาใช้ความนุ่ม ใช้ความนุ่มของตัวกระดานนะคะตัวเบลส์นะคะในการที่จะทำให้เราเด้งมา มาด้วยกันใครปล่อยมือได้ปล่อย แปดครั้งหนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องไว้ย่อเข่าลงสาม สี่ให้ตรงจังหวะสี่ สาม สองท่าต่อไปส้นเท้าข้างขวาตึงตึงดึงแขน ดึงแขนวางส้นเท้ากระทืบลงไป เด้งตัวเอียงตาม แปดเจ็ดหกห้าสี่สามไปข้างๆไปข้างๆเออหนึ่งสองเด้งนิดนึงเด้งนิดนึงให้ตรงเพลง ให้ตรงเพลง ข้างหลังชู้ไหม ข้างหลังชู้ไหม สี่สามเอาจับ handle หน่อยจับ handle หน่อยทุกคนทำงี้ค่ะ แล้วโดดตัวขึ้นมาค่ะโดดโดด ทิ้งเออเออเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขอเร็วๆขอเร็วๆไปหนึ่ง เด้งสูงได้เด้งเลย เด้งสูงได้เด้งเลย เด้งไม่ได้จับไว้ เอาอีกเอาอีก แปดครั้งแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามเตรียมโดดสองขานะจ๊ะสอง สองขาอยู่กับที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหายใจลึกๆแปดเจ็ดหกห้าสี่ สามแยกขากว้างๆเอ้าฮัทชะ แยก แยก ไปอีกไปอีก สี่ สามต่อไป วี สอง V step เอ้าฮึบชึบชึบ โดดได้โดด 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 ท่าสุดท้ายนะคะ สี่สาม step นี้ step นี้ ห้าห้าชะ ชะ โดด ชะ โดดเฮ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสี่ เอ้าห้า สามแล้ว สองสุดท้ายโอเคย่ำเท้าย่ำเท้า หายใจเข้า หายใจออก แยกเท้า ฮึบฮึบ ฮึบมา สี่แขนสูง สาม สอง ย่อค้างไว้ค่ะค้างจับยืด ห้าหกเจ็ดเปลี่ยน ห้าหกเจ็ดเปลี่ยนเท้าชิด ยืดไปข้างหลังย่อลง เปลี่ยนด้าน ยืดกล้ามเนื้อ ห้าหกเจ็ดแปดโอเค พอหอมปากหอมคอนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะเหนื่อยไหมคะทุกคนไม่เหนื่อยเลย <laughs> ก็อาจจะเหนื่อยนะสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเราที่สอนออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะเราสอนโยคะสอนแอโรบิกสอนเวทนะคะก็สามารถติดต่อเราไปสอนที่บ้านได้ด้วยทั้งตัวนี้ด้วยนะคะแทรมโพลีนได้ด้วยนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะทักเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะคุณจะได้ราคาพิเศษเลยค่ะยิ่งบอกชื่อครูจ๋าในราคาพิเศษแน่นอนนะคะเล่นทุกวันวันละสิบนาทีก็พอเมื่อกี้หลุดไปโดดไปไม่ถึงสองนาทีเรายังมีอาการหอบหิ้วเลยค่ะหอบหิ้วนะคะโอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะเราทุกคนขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ตบมือให้ตัวเอง one two เย้